สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้ามืดค่ะ ตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบนะคะ แหม่มกำลังจะออกไปเดินออกกำลังกายนะคะ จะเดินไปดูร้านด้วย ให้ดูสภาพรถนะคะ อากาศหนาวกลับมาอีกแล้วนะคะ มีน้ำแข็งเกาะที่รถแล้วนะจ๊ะ มันหนาวหนาวร้อนร้อนฝนตกหนาวร้อนฝนตกหนาวร้อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สภาพบ้านนะตอนเช้าเช้ามืดนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องนกมันก็ตื่นแล้วเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวแหม่มจะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเดินไปที่ทำงานด้วย จะได้ไปเปิดพวกเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ วอร์มไว้ เราจะได้ไม่ต้องไปตอนเช้ามากนักนะคะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเงียบค่ะ ก็ ก็ต้องทำตัวให้มันเป็นปกติเนาะกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็พยายามรักษาระดับความห่างต่อผู้คนเอาไว้นะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกติกาตามกฎที่เขากำหนดเอาไว้เนาะว่าควรจะทำยังไงปฏิบัติยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็พยายามรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรง ก็ออกกำลังกายทุกวันค่ะ เดินเบาๆทุกวันสำหรับแหม่มนะคะ เพราะว่าแหม่มตื่นเช้าค่ะ แหม่มเข้านอนเร็วนะคะ ปกติแหม่มก็เข้านอนสองทุ่มนะที่นี่ แล้วก็ตื่นตีสี่ทุกวันนะคะ ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือบ้าง ตื่นขึ้นมาถักสร้อยทำสร้อยหรือนั่งทบทวนชีวิตนะคะ หลังจากนั้นก็กินกาแฟเดินออกกำลังกายค่ะ อยู่นี่นะคะ แล้วก็พยายามทำพยายามทำให้เป็นกิจวัตรเนาะ เครียดสัปดาห์ที่แล้วเครียดสัปดาห์นี้ก็เครียดอยู่ค่ะ เครียดเรื่องเรื่องสถานการณ์ความเป็นอยู่สถานการณ์ของโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนี่แหละค่ะ จะหกโมงแล้วก็ยังมืดตื้อตื้ออยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนตอนนี้มีสถานการณ์แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะคะ เจอสภาพแบบสถานการณ์อย่างนี้ทั่วโลกอะเนาะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ไปไม่ถูกเหมือนกัน ตอนนี้อเมริกาก็แตะที่ระดับ หกหมื่น กว่าคนแล้วเรียบร้อยนะคะ เสียชีวิตก็เยอะแล้วค่ะ ก็น่าจะแซงอิตาลีเหมือนเนาะ อีก อีกแค่ไม่กี่พันคนก็จะ จะ จะเท่ากับอิตาลีแล้วนะคะ สำหรับจำนวนผู้ป่วยนะคะ จำนวนผู้ป่วยสะสมเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่เป็นประเทศใหญ่พอได้รับการตรวจนะคะ มีการตรวจเชื้อ มีการได้รับให้ให้เขาเรียกว่าอะไร มีชุดตรวจเชื้อมากขึ้น แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนไปตรวจเชื้อที่คิดว่าตัวเองอยู่ในข่ายที่ที่น่าสงสัยอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ยอดมันเพิ่มขึ้น แม้ว่ามันยังมีอีกเยอะอะค่ะที่ ที่ยังไม่ไปตรวจแล้วที่แบบว่า เจอแต่ยังไม่ไปตรวจยังไม่ไปรายงานยังไม่ได้ report ก็น่าจะมีเยอะเหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแล้วเราก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็ปฏิบัติตัวเองรักษาตัวเองนะคะ ปฏิบัติตามกฎกติกาของเขา ที่ที่เขา แนะนำมานะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ จับสิ่งไหนก็เช็ดสิ่งนั้นนะคะ ก็ปฏิบัติตามกติกาของสังคมไปนะคะ เขาก็ไม่ใช่ว่าเขามาบังคับเราคนเดียวเนาะ เขาก็แนะนำให้ทุกคนปฏิบัติมันจะได้ร่วมด้วยช่วยกันวิกฤตนี้จะได้ผ่านพ้นไปได้เร็วๆนะคะ ละลด ความเห็นแก่ตัวลงนะคะ หมายว่าสิ่งที่เขาให้ปฏิบัตินี้ก็เหมือนกับให้เราเห็นแก่ตัวอะไรค่ะ ให้เราเห็นแก่ตัวเอง ให้เราเห็นแก่คนอื่นนะ ถ้าเรารักษาตัวเองนะคะ ป้องกันตัวเองมันก็เท่ากับป้องกันการติดเชื้อการระบาดของเชื้อเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ทำค่ะ ปฏิบัติตามกฎกติกาที่เขากำหนดนะคะ อันไหนที่ พอฝืนใจตัวเองได้ก็ฝืนนะคะ อย่าเพิ่งตามใจตัวเองมากนักช่วงนี้นะคะ อันไหนที่เคย ชอบจับกลุ่มคุยกัน จับกลุ่มดิ้งกลุ่มดื่มก็ละไปก่อนเนาะ ก็ดิ้งผ่านโทรศัพท์ก็ดีเหมือนกันนะคะ <laughs> คล้ายๆว่าตั้งกล้องแล้วก็ เหมือนกับทำ conference กันเลยนะคะ ชนแก้วผ่านโทรศัพท์ก็ก็น่าจะสนุกดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ล้อเล่นนะคะ พูดเล่นๆนะคะ ตอนนี้ก็เดินใกล้ถึงกับที่ทำงานแล้วค่ะ บรรยากาศก็ จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวจะไม่น่ากลัวก็ไม่น่ากลัวเนาะ ไม่รู้สิมันอาจจะเป็นความเคยชินมั้งคะ อยู่นี่มานานพอสมควร อยู่นี่ก็อยู่ณณบริเวณนี้เนาะที่ที่แหม่มย้ายบ้านมาอยู่แถวนี้ก็ ปีกว่าๆจะสองปีแล้วค่ะ จะสองปีแล้ว ก็เลยอาจจะชิคุ้นชินเนาะ คุ้นชินกับสถานบริเวณบริเวณนี้นะคะ มันก็เลยดูไม่น่ากลัวนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศที่ทำงานก็เงียบค่ะ เงียบเมื่อวานนี้ออฟฟิศก็ปิดหลายออฟฟิศนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันปิด ถ้าสมมุติว่าหลายๆออฟฟิศมาปิดก็ต้องเราก็ต้องปิดนะคะ เพราะว่าเปิดไปมันก็ไม่ไม่ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ เมื่อวานนี้หมอ เหมือนกับแกเป็นพาร์ทไทม์นะคะ แกเป็นพาร์ทไทม์ แกก็เข้ามาซื้อของทุกวันแหละ มาซื้อ แซนด์วิชไม่ไม่ว่าเช้าหรือกลางวันแทบทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ เมื่อวานนี้แกก็มาบ่นว่า แกถูกลดชั่วโมงทำงานเหลือแค่ยี่สิบชั่วโมงเองก็เลยถามว่าลดทุกคนไหมหรือลดเฉพาะคุณเขาบอกว่าลดทุกคนแหมโทษทุกคนก็อยู่ในสถานะเดียวกันหมดเลยแต่แกก็บอกว่าเฮ้ยแกโมโหคือระบายแค่ระบายว่าโลกอะไรก็ไม่รู้มัน crazy มากเลยทำไมต้องเป็นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็มีคนหลายคนลูกค้าก็เดินเข้ามา ก็มาบ่นค่ะโอ้ it's crazy crazy ทุกคนแทบแทบหาแบบว่า แทบหาแบบว่าความสุขหมายถึงว่าความสุขปกติไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ก็ว่าพยายามทำให้เป็นเรื่องตลกไปคุยสนุกสนานไปค่ะบางทีแก้เครียดไปนะคะคือบางคนแบบเขาก็อยากระบายไงคะอย่างสมมุติบางคน ประชุมในออฟฟิศเสร็จแล้วก็โมโหทำอะไรไม่ได้ก็ออกมาคุยให้เราฟัง เพราะว่าที่ที่ออกมาคุยให้แหม่มฟังนี่คือมาลาคือ เขาเข้าใจว่าแหม่ม อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ก็เป็นความจริงคือเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างได้แต่ยิ้มได้เออให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีเนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ แหม่มยังบอกกับตัวเองว่าเป็นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ที่จะต้องมีการพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านในขณะที่ เราไม่ได้วุ่นวายกับการเรียนเอ้ยเราไม่ได้วุ่นวายกับการ ทำงานเนาะอาจจะเรียนเพิ่มเติมนะคะตอนนี้ก็ อาจคิดค้นหา คอร์สออนไลน์ที่มันไม่แพงมากนะคะหรือว่าที่ใช้ที่เขาเรียนฟรีกันเนาะแต่ส่วนมากเรียนฟรีแล้วมันบังคับตัวเองไม่ได้อะค่ะ มันจะต้องเสียตังค์มันถึงจะบังคับให้ได้เพราะมันเสียดายเงินไง ก็กำลังมองหาอยู่ค่ะว่า จะ เรียนคอร์สออนไลน์อันไหน อะไรแนะนำมีใครแนะนำดีๆเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะจะได้ลงเรียนเนาะ อายุก็สี่สิบกว่า สี่สิบกว่ากว่าแล้วก็มันจะเรียนระหว่างในก็เรียกอะไรช่วงอายุสี่สิบกว่าๆนะคะ เกือบเกือบเฉียดเฉียดสี่สิบห้าแล้วเนี่ยควรจะเรียนอะไรดีนะคะควรจะเรียนอะไรดีในในอเมริกานะคะแล้วก็ น่าจะมีหนทางในการทำงานที่พอที่จะประทังชีพหลังจากที่ อันนี้พูดถึงเผื่ออนาคตนะพอประทังชีพหลังจากที่สามีเสียชีวิตพูดง่ายๆเอาอย่างนี้แหละมันมันจะเป็นยังไงเพราะว่า เพราะว่าคุยกันกับสามีเรื่องนี้ตลอดว่าจะทำยังไงหลังจากที่ เพราะว่าเตรียมพร้อมไหมคะหลังจากที่คุณ มีเสียชีวิตไม่ว่าคุณหรือฉันไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนนะเนาะก็ต้องมีการเตรียมตัวก็คุยกันค่อยคุยกันในเรื่องของอนาคตวางแผนไว้นี่ก็คิดกันว่าเฮ้ย เรียนอะไรดีนะคะเพราะว่าแหม่มไม่ ไม่อยากเรียน เอ่อ ในระดับสูงมากกว่าปริญญาโทแล้วอะค่ะพูดง่ายๆคือไม่อยากเรียนปริญญาเอกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันค่าค่าใช้จ่ายมันแพงอะค่ะคือแบบจบปริญญาโทมาจากเมืองไทยใช่ไหมคะแต่สามีก็บอกเรียนด็อกเตอร์ไปสิอะไรเงี้ยก็ คิดแล้วมันมัน ไม่อยากเรียนนะคะไม่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มันก็รู้สึกเหมือนเราอาจจะ เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ คุ้มเท่าที่ควรจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันไม่ไม่น่าจะทำประโยชน์ได้ มากมายนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย คิดว่าจะเรียนอย่างอื่นที่ที่มันสามารถทำประโยชน์ต่อ สังคมประโยชน์ต่อตัวเองให้มันได้มากกว่านี้นะคะ เนาะ นี่ก็เดินมาพูดมาโม้มาจนจะถึงที่ทำงานแล้วค่ะถึงที่ทำงานจะให้ดูบรรยากาศ ปกติเวลานี้นะคะจะหกโมงเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยข้างหลังเนี่ย จะมีรถเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดเลยค่ะก็คือเขาเขาเตรียมพร้อมโดยเฉพาะห้องผ่าตัดเนาะห้องผ่าตัดที่มุมอยู่มุมนู้นนะคะ อ่ามุมนู้นนะคะจะเป็น section ผ่าตัดชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะจอดรถเต็มแล้วค่ะ แสดงว่าวันนี้ไม่มีเคสนะคะแหม่มก็ต้องพิจารณา แหม่มก็ต้องดูสถานการณ์แล้วค่ะว่า เช้าเนี้ยวันนี้จะเปิดร้านได้นานสักกี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวโชคดีว่าวันนี้บอกน้องพนักงานไม่ต้องมาเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเองบริเวณนี้ปกติก็จะเป็น section ของ Express Care นะคะวันนี้ไม่มีรถเลยปกติจะมี คนไข้มานะคะเขาจะนัดตรวจตั้งแต่ตีห้าเนาะ ตีห้าหกโมงเนี่ยคนไข้ก็จะมาแล้วบางคนเข้ามาก่อนที่จะเข้าไปทำงานไงฮะ พอจากเนี้ย ตรงเนี้ย Express Care ไม่มีคนเลยปกติจะมีสักสิบกว่าคันมาจอดนะคะบริเวณนี้ อันนั้นก็จะเป็นรถเจ้าหน้าที่นะคะรถที่พนักงานที่แหม่มรู้จักอยู่เป็นลูกค้านะคะเขาคงมาเข้าเวรปกตินะ นี่ ก็จะ Express Care อยู่นี่นะคะปกติก็จะมีคนรอที่ ประตู ก็มีอยู่หนึ่งคนนะคะแต่วันนี้เราจะเข้าทางนี้ Morning sir. <laughs> Have a good day. เดินมาแล้วค่ะ นี่ใช้ทางเส้นทางนี้เนาะ นี่ค่ะบรรยากาศในคลินิกนี่ก็จะเป็น section ของคลินิกตาทั้งหมดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Express Care กับห้องแบบอัลตราซาวด์ ต่างๆนะคะของ Bay Health นี่บรรยากาศในนี้เดี๋ยววันหลังพาทัวร์รอบตึกเนาะ วันหลังพาทัวร์รอบตึก บรรยากาศเก่าๆรูปเก่าๆเหมือนเป็นแกลเลอรี่นะคะ นี่ ทะลุมา เย้ เงียบไม่มีคนเลย ไปส่องห้องผ่าตัดก่อนนะคะ ไปดูก่อนว่าเขาติดทรายอะไรไว้ไหมนะคะ เราก็จะได้เตรียมตัวว่าเราจะเปิดไม่เปิดดี ก็ไม่มีบอกอะไร ไม่มีเจ้าหน้าที่ หรือว่าเขาจะไม่เปิดวันนี้ เดี๋ยวได้รู้กันตอน ตอนมาทำงานเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ปิดจนถึงวันศุกร์วันจันทร์เปิดอีกที อันนี้เป็นไอนะคะ เป็นตา เดี๋ยวแหม่มจะ เข้าไป เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตเปิด อุปกรณ์ต่างๆก่อนนะคะ วันนี้แหม่มก็เปิดอุปกรณ์ต่างๆในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรามาเปิดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะ คือมันเหมือนกับมาอุ่นเครื่องมา warm ไว้เราก็มาสายได้นะ แหม่มก็จะพาออกอีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกประตูหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ประตูนี้ประตูด้านหน้านะคะ นี่เป็นประตูด้านหน้าที่ลูกค้าเข้าออกนะคะ อีกเส้นทางนี้สำหรับขึ้นไปข้างบนนะคะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามนะคะ แล้วก็ห้องผ่าตัดใน section ผ่าตัดก็จะมีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามนะคะ ห้องผ่าตัดใหญ่โซนนี้นะคะ ตึกนู้นในตึกนู้นก็จะเป็นตึกพักของผู้ป่วยนะคะ ตึก rehab ตอนนี้รถไม่มีเลยปกติรถจะเต็มเยอะมาก เขาจ้างจะให้คนป่วยกลับบ้านนะคะ แล้วก็ตึกนี้มีแค่เจ้าหน้าที่คนเดียวน่าจะเป็นรถของ ของของเจ้าหน้าที่ชั้นสามของของคุณหมอยุของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ชั้นสามที่มาเตรียมเตรียมแลบนะคะ ตอนนี้บรรยากาศเงียบมากวันนี้นะคะ ปกติจะมีรถ รถแล้วนะคะ ปกติก็จะมีรถมามาจอดเต็มแล้วคือ แหม่ม เข้าใจว่าวันนี้น่าจะไม่มีเคสผ่าตัด น่าจะไม่มีเคสผ่าตัดแล้วนะคะ ลุยๆสิ เพราะว่าเมื่อวานนี้เคสผ่าตัดเขา เขา <coughs> มีคนหนึ่งที่เขาทำงานเป็นพยาบาลในห้องผ่าตัดเขาบอกว่าเขาจะเคลียร์เคสผ่าตัดเมื่อวานนี้ให้เสร็จเที่ยง แล้วก็ตอนบ่ายก็ปิดนะคะ พอตอนบ่ายประมาณสักบ่ายโมงแหม่มก็ปิดร้านเหมือนกันนะคะ มีมีมีคนหนึ่งลงมา อ้าวจะปิดร้านแล้วปิดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็นี่แหละค่ะ คือทุกคนต่างต่างจะกลัวก็กลัว จะว่าร่วมมือกับกับรัฐบาลก็ว่าใช่ก็น่าจะใช่นะ ทั้งกลัวทั้งร่วมมือทั้งรวมกันนั่นแหละค่ะ สรุปคือ พยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะ ใครๆก็ไม่อยากเสี่ยง ใครๆก็ไม่อยาก ทรมานนะคะ ตรงนี้ นี่ก็เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านค่ะ เดินกลับบ้านกัน นะคะ